143แผงแผงละ390 วัตต์ที่ผมเคยอธิบายไปคราวที่แล้ว ก็ต่ออนุกรมวงจรมา
เด็กมาแล้วเด็กบอกยังไม่ได้เข้ากล้องมาแล้ว
จนมาเข้าตู้เล็กด้านหน้านี้ก่อน เป็น 11 string 11 string แล้วก็มารวมกันอยู่ที่เบรกเกอร์ตัวนี้ ก็จะมีตัวนี้คุมเบรกคุมแผงไฟแผงจากทั้งหมด on off ที่ตัวนี้ตัวเดียว การปิดเปิดเครื่อง on เบรกเกอร์ตัวเดียวครับแล้วก็มากด on ที่ตัวหน้าจอมิเตอร์ ก็จะ มันก็จะค่อยๆขึ้นตามระดับความเข้มของแดด ประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดมันต่ำกว่าอะไรถึงจะไม่ทำงานเนี่ย 30 อะไร
เล่น คิวกล่องหมักตักไปกินไข่ดาวซะก่อน
ถ้าเกิดมันแน่
ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่35 เฮิร์ตซ์
ถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้
ประมาณเท่าไหร่
จนระดับนึงอ่ะแล้วมันจะไปจับที่ทั้งเฮิร์ตซ์ทั้ง
ไม่ทำงาน
แรงดัน voltage DC ถ้าแรงดัน DC น้อยน้อยกว่าไม่ถึง500หรือประมาณเนี้ยมันก็จะ drop ลงไปเลย
ไม่ทำงานเลยไม่ทำงาน
มันก็จะหยุดหรี่ลงไปก่อน แล้วก็จะไปเช็คค่าแรงดันให้พอเพียงก่อน พอแรงดันมาพอเพียงปุ๊บมันก็จะ shoot ตัวเองขึ้นมาใหม่
แสดง แดดขนาดนี้ยังทำงานกันโอเค
ครับ
หมายถึงคนไม่ต้องไปทำอะไรมันเขาไอ้นี่เขาในตัวเขาเอง
auto มัน auto อ่ะ
เปิดเฉยๆ
ป่าพูดถึงอ่ะไอ้เรื่องแดดอ่อนแดดแรงเนี่ยเขาไอ้นี่ตัวในตัวเขาเอง
มัน ปรับมันในตัวเราไม่
ในตัวเอง auto
อ๋อในตัว
เกี่ยว
ปรับเอง
เขาเองอ่ะ
เราไม่
เดี๋ยวเครื่องมัน
ถามอยู่
เกี่ยว
ทำงานเอง
เราปรับระดับไปแล้ว
คือเราไป off มันต้องตั้งใหม่ตั้งกด off on ใหม่
แต่ถ้าเกิดใช้ไฟบ้านก็มา on ตัวนี้แต่ต้องไปใส่ สาย main ก่อน
แล้วยกนี้ลง
แล้วเอาตัวนี้ลงแล้วเอาตัวนี้ขึ้น
ใช่ครับ
อย่าเปิดพร้อมกัน
ใช้เร่งด่วน
ระเบิดซ้อนกันไม่ได้
ใช่ใช่
ไฟก็เข้าโน่นกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมของ
ของ
ทางฝั่งโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมของฝั่งไฟฟ้า
โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้า
ทำให้เสร็จเรียบร้อย
ไปบ้านไปใช้ทำไม
ส่วนหน้าตู้ก็จะบอก
เผื่อเคสด่วนเครื่องมันมีปัญหาเราต้องการน้ำเงี้ยมันทำไม่ได้เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปแทน
หน้าตู้ก็จะบอกว่าตอนนี้มัน run อยู่ แต่ถ้าเกิดมันหยุดไปหรือ มีอะไรมันก็จะขึ้น alarm
แดง
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันหยุดไปปุ๊บก็จะขึ้น alarm แล้วว่า DC low voltage ก็คือแรงดันจากแผงมาไม่เพียงพอในการขับ
ไม่พอไฟไม่พอ
ไม่พอในการขับ
ถ้าแผงนี้เรา น้ำฉีดได้เลย
น้ำฉีดล้างได้เลยครับ
ได้เลยแล้วเอาดับเพลิงมาฉีดเอาเงี้ยได้
ได้ ฉีดแล้วหาไม้ม็อบฟองน้ำต่อ ถูหน่อย
ถ้าไม่ฉีด
เพราะถ้าไม่ถูมันก็ไม่ออก มันคราบ
แน่นคาบ
มัน
ไอ้ละอองจับ
ฝุ่นแล้วฝุ่นถนนเงี้ยฝุ่นแบบฝุ่นแป้ง
ได้
เราว่าไม่
ตลอด auto ตลอด